ขอเจริญพร ญาติโยม นี้ก็ได้มาเจอกันอีกนี่เป็นครั้งที่สอง วันนั้นก็คุยไป เรื่อง ผู้สูงอายุ วันนี้ก็มาพูด เรื่องทั่วๆไปกันอีก เรื่องมาเล่าสู่กันฟัง แบบ หามุมสบายๆมาคุยกัน เพราะว่าตอนนี้คือเราต้องคุยแบบสบายๆ ถ้าทำอะไรที่มันไม่สบายๆอย่าเพิ่งไปทำเดี๋ยวมันจะนำมาสู่ซึ่งความทุกข์ ดังนั้นเราก็ต้องหามุมสบายสบายสบาย มันจะได้คุยกันสบาย โยมก็นั่งฟังอย่างสบายสบาย มันก็ไม่เป็นทุกข์ แล้วอีกตัวหนึ่งถ้าโยม สงสัยอะไรข้องใจอะไรที่จะแลกเปลี่ยนก็ สอบถามมาได้ที่วัดป่ายาง เรื่องไหน ไอ้เว็บไซต์อะไรอาตมาไม่เคยรู้เรื่องต้องบอกตรงๆเราไม่เคยรู้เรื่อง เพราะว่าเราไม่ได้ สมัยที่อาตมาเรียนมันไม่มีพวกอย่างนี้ พอหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้สนใจ เลยก็ไม่ได้รู้เรื่องกับเว็บอะไรเขามากนัก แล้วอีกการหนึ่งอยากจะถามโยมท่านผู้ ดูอยู่ทั้งหลาย ว่าหลังจากที่ เราได้ออกเว็บไซต์ไป โยมที่อ่านเว็บไซต์อยู่ มีข้อคิดเห็นอะไรอยากจะถามอะไร ก็วิพากษ์วิจารณ์มาได้ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่ง ที่เขามีความคิดความเห็นมา หลายๆที่ เพราะว่าวัดป่ายางนี่ถ้าดูตาม ที่โยมได้ชมไปก็คือเรื่องของเกษตรอินทรีย์ เรื่องของกลุ่มสัจจา เรื่องของธุรกิจ เลยก็บางคนมีคำถามว่าแล้วจะพา ชาวบ้านไปปฏิบัติธรรมตรงไหน แล้ว มันปฏิบัติธรรมตรงไหน อันนี้ก็ต้องย้อนนิดหนึ่งเพราะว่า ความเข้าใจของอาตมาที่ถูกรับรู้เรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องธรรมะ นี่ก็เรียกว่าธรรมะ คือ ธรรมชาติ ธรรมะคือ กฎของธรรมชาติแล้วก็ธรรมะคือหน้าที่ แล้วธรรมะก็คือผลของการปฏิบัติหน้าที่ ก็เรียกว่าความหมายของ คำว่าธรรมะ อาตมาก็รับรู้มาอย่างนี้ คือคนที่ถ่ายทอดเรื่องนี้ก็คือ ท่าน เจ้าคุณ ธรรมโกษาจารย์คือท่านพุทธทาสภิกขุ นี่ก็คือต้อง ว่ากันไปอย่างนี้ แต่ว่าความเข้าใจของ อาตมา ก็คือคำว่าปฏิบัติธรรมก็คือการทำหน้าที่ ทำหน้าที่ ให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นทุกคนทุกฝ่ายมันก็มีหน้าที่ ฝ่ายคนทำไร่ทำนาก็มีหน้าที่ที่จะทำไร่ทำนา เพื่อจะศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวกับเรื่องทำนาถอดบทเรียนหาประสบการณ์เรื่องการทำไร่ทำนา นี่ก็คือทำหน้าที่ แล้วก็คนเป็นพ่อค้าพ่อขายก็เหมือนกัน ก็คือทำหน้าที่ ทำไอ้รายได้ที่เรามาด้วยความชอบธรรมได้มาด้วยเหงื่อนี่ก็เรียกว่าการทำหน้าที่ไม่ฉ้อไม่โกงเข้ามาก็คือทำหน้าที่ พระก็ทำหน้าที่ ทำหน้าที่ก็คือ พระเรามีเวลาเยอะที่จะมาดูแลตัวเองปฏิบัติตัวเอง แล้วก็ การดูแลตัวเองการปฏิบัติตัวเองของเราก็คือเรายังมีลูกพ่วงอยู่ คือเขาเรียกว่าพุทธบริษัท มีพระภิกษุณี แล้วมีพระภิกษุและพระภิกษุณี แล้วก็มีอุบาสกอุบาสกอุบาสิกา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแล คนที่ตักบาตรให้เรา คนที่ช่วยเหลือเราให้น้ำให้ข้าวให้ อาหารให้เราพระได้ฉันอยู่ปัจจุบันนี้ก็เพราะโยม แต่เมื่อโยมมีความลำบากมีความยากจนมีความยาก แค้น เขามีปัญหา ถ้าพระไม่ไปช่วยก็แสดงว่าพระไม่ทำหน้าที่ แต่ถ้าเราออกไปช่วยชาวบ้าน มัน ก็คือการทำหน้าที่ เพราะฉะนั้นไอ้ชาวบ้านที่เขาทำอยู่ปัจจุบันนี่ อยู่มันมีปัญหาเยอะ เพราะว่าเขาเอาเงินเป็นตัวตั้งเอากำไรเป็นตัวตั้ง เอาคือศีลธรรมก็ไม่พูดถึง แม้แต่ในโรงเรียนก็ยังไม่พูดถึง เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ดึงธรรมลงไปใน ส่วนสู่อาชีพต่างๆเช่นในวัดนี่คือ การมาทำงานในวัดก็คือมาทำหน้าที่ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นบุญส่วนหนึ่งก็คือได้เลี้ยงครอบครัว การทำธุรกิจก็คือทำธุรกิจเพื่อบุญ เป็นตัวตั้งไม่ใช่เชื่อเอากำไรเป็นตัวตั้ง นี่คือ ประเภทนี้นี่คือความเห็นอาตมาคือพาโยมปฏิบัติธรรม แล้วเขาก็ได้ พึ่งได้พา อยู่ได้ครอบครัวเลี้ยงอยู่ได้ แล้วก็ เขาอยู่ได้สบายพระก็อยู่ได้สบายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันระหว่าง พระกับโยม หรือ ถ้าเราพูด ปัจจุบันก็คือว่ากระแสมันกำลังมาตอนนี้ กระแสคำว่าบวร บ้านวัดโรงเรียน เขาพูดกันบ้านวัดราชการ นี่เขากำลังพูดกันอยู่ แต่ว่าโดยความเป็นจริง คือ อาตมาว่ามันไม่ใช่ เพราะความหมายที่คนเข้าใจทั่วไปเข้าใจก็คือดันอบต.ให้เข้าวัดดันผู้ใหญ่ให้เข้าวัด นะ ดันให้โรงเรียนมาอยู่ในวัดให้เด็กมาวัดทุกวันพระ อาตมาว่ามันไม่ใช่นะ ถ้าใช่จริงๆมันต้องมีความเห็นร่วมกัน ราชการก็ต้องมีความเห็นร่วมกันหรือพูดตามภาษา ธรรมะก็คือเขาเรียกว่าทำ ทิฏฐิสามัญญตาคือทำความเห็นให้ตรงกันก่อน สมมุติว่าเราไม่ชอบเรื่องอบายมุข เช่นเล่นการพนัน เรามาตกลงกันระหว่างพระ ชาวบ้านแล้วก็ราชการ ว่าหมู่บ้านเราไม่ต้องการให้มีอบายมุขนะ เมื่อมีความเห็นร่วมกันทุกคนก็ไปทำร่วมกัน ครูก็ไปสอนเรื่องนี้ผู้ใหญ่กำนันหรือว่าราชการทั่วไปก็คือต้องเคลื่อนไหวเรื่องนี้ต้องกำกับเรื่องนี้ตำรวจก็ต้องมาดูแลเรื่องนี้ นะทุกเรื่องมันต้องมาดูแลกันพระก็ต้องเคลื่อนไหวเรื่องนี้ นั่นแหละเขาจึงเรียกว่า บวร